ครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด
สำหรับเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตประจำวัน แม้ในขณะที่เป็นกุศลจิตและในขณะที่มีการให้ทาน เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักตัวท่านอย่างแท้จริง ก็จะขอกล่าวถึงข้อความในพระไตรปิฎก ข้อความในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตทานสูตรที่หนึ่งมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ทานแปดประการนี้แปดประการเป็นไฉนคือ บางคนเตรียมไว้ให้ทานหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะกลัวหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้วหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจะให้ตอบแทนหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดีหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากิน ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควร หนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่า เมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป หนึ่ง บางคนให้ทานเพื่อประดับปรุงแต่งจิต หนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ทานแปดประการนี้แหละ ท่านที่ให้ทานมาแล้ว เป็นไปในลักษณะใดบ้างคะ ในแปดอย่างนี้ ในอรรถกถามโนรถปุรณี ซึ่งมีคำอธิบายว่า การให้ทานประการที่หนึ่ง บางท่านนั้นเป็นผู้ที่ตระเตรียมไว้พร้อมที่จะให้ทาน มีอุปนิสัยที่ได้สะสมมาในการที่จะระลึกถึงบุคคลอื่น ในการที่จะสละวัตถุที่ท่านมี จะมากหรือจะน้อยก็ตาม แต่เป็นผู้พร้อมที่จะให้ได้ เวลาที่มีผู้ที่สมควรแก่การรับ ท่านก็ไม่มีความลำบากใจ ไม่มีการที่จะต้องวุ่นวายใจ เพราะเหตุว่าท่านยังไม่ได้ตระเตรียมวัตถุที่จะให้ไว้ อย่างสำหรับบางท่านก็อาจจะเตรียมน้ำไว้สำหรับคนเดินทางที่หิวกระหายมา เตรียมอาหาร เตรียมขนม เตรียมเสื้อผ้าของใช้ ซึ่งพร้อมที่จะอุปการะเกื้อกูลกับบุคคลอื่น ซึ่งสมควรแก่การที่จะได้รับการเกื้อกูลนั้นๆ นี่ก็เป็นท่านที่เตรียมไว้ให้ทาน ประการที่สองคือ บางคนให้ทานเพราะกลัว ไม่ใช่หมายความว่าให้อย่างโจรผู้ร้ายมาขู่เข็นไป อย่างนั้นไม่ใช่ทานเพราะอะไร เพราะไม่มีเจตนาให้ สำหรับเรื่องของทาน ถ้ากล่าวถึงสภาพธรรมะ ได้แก่เจตนาที่เป็นเหตุให้ชื่อว่าทาน ถ้าให้โดยไม่มีเจตนา ตกไปหายไป จะกล่าวว่าเป็นทานได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่มีเจตนาที่จะให้ เจตนานี่เป็นเจตสิกธรรมชนิดหนึ่ง เป็นความจงใจ เป็นความตั้งใจ เพราะฉะนั้นตัวเจตนาที่เป็นเหตุให้นั้นชื่อว่าทาน และทานก็มีความหมายสามอย่าง คือจาคะเจตนา เจตนาให้หนึ่ง วิรัตคือเจตนาเว้นทุจริต ซึ่งก็ได้แก่ศีล ซึ่งเป็นอภัยทานทั้งหมดหนึ่ง แล้วก็มุ่งหมายถึงไทยธรรม คือวัตถุที่ให้มีข้าวน้ำเป็นต้นหนึ่ง แต่สำหรับในเรื่องของบุญญกิริยา ที่กล่าวถึงทานนั้น มุ่งหมายจาคะเจตนา คือเจตนาให้วัตถุเป็นทาน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าของหายไปตกหล่นไป ก็จะเป็นทาน หรือว่าถูกข่มขู่ ก็จะให้ไปแล้วก็กล่าวว่าเป็นทานก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่เป็นทาน เพราะ บางคนนั้นให้ทานเพราะกลัว กลัวในที่นี้หมายความถึงกลัวครหา กลัวว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงว่าผู้นี้ไม่ใช่ทายก ผู้นี้ไม่ใช่ผู้ให้ บางคนก็กลัวอย่างนั้น เลยให้ ก็เป็นเจตนาให้เหมือนกัน แต่ว่าให้เพราะอะไร สภาพธรรมะที่เกิดปรากฏเป็นของจริงในขณะนั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง จะเพราะกลัวครหา กลัวว่าจะเป็นที่ติเตียนว่าไม่ใช่ทายกไม่ใช่ผู้ให้จึงได้ให้ แต่การให้นั้นคนอื่นไม่สามารถจะรู้ได้ แต่ผู้เจริญสติรู้ได้ ขณะนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง สำหรับประการที่สาม บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว มีการให้ในหลายลักษณะ บางทีก็ให้บางบุคคลด้วยคิดว่าเมื่อก่อนนี้ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราก่อน ก็เลยให้เป็นการตอบแทน ดีหรือไม่ดีคะ เรื่องของการให้แล้วก็เป็นเรื่องดี แต่ว่าถ้าคนนั้นไม่เคยให้อะไรเราเลย เราจะไม่ให้เขาอย่างนั้นเหรอคะ เป็นเรื่องของแต่ละคน ซึ่งถ้าพูดถึงการให้แล้วเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมด แต่ว่าให้เพราะอะไร เพราะจิตของท่านสะสมมาอย่างไร ที่จะคิดจะนึกอย่างไร เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ แต่เป็นเรื่องที่สติระลึกรู้ลักษณะของการให้ ว่าขณะนั้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ให้ไปนั้นเป็นเพราะเหตุใด การที่ให้เพราะว่าผู้นั้นเคยให้สิ่งนั้นแก่เราก่อน ก็เป็นการดีถูกต้องเป็นเรื่องของความกตัญญูกตเวที แต่อย่าให้เป็นเพราะความจำใจ ที่จำเป็นต้องให้เพราะว่าผู้นั้นเคยให้ก่อน สำหรับประการที่สี่ บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจะให้ตอบแทน ให้เขาก่อนแล้วเขาก็จะให้เราบ้าง ดีหรือไม่ดีคะอย่างนี้ ไม่ดี เพราะหวังผลตอบแทน ถ้าคิดอย่างนี้ขึ้นมายับยั้งได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่สติระลึกรู้ว่าแม้การคิดอย่างนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง ประการที่ห้า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดี มีการอบรมสั่งสอนกุลบุตรกุลธิดาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาที่จะให้เป็นผู้สละวัตถุ เพื่อไม่ให้ติด ไม่ให้คล้อง ไม่ให้เป็นคนตระหนี่ ให้เกื้อกูลกัน สำหรับสัตว์โลกที่เกิดมาร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็มีการสอนมีการอบรมว่าสิ่งใดดี สิ่งนั้นก็ควรประพฤติปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นบางท่านก็ให้ทาน เพราะนึกว่าทานเป็นการดี ประการที่หก บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากิน ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากิน ไม่สมควร นี่ก็เป็นเรื่องการเอื้อเฟื้อ ประการที่เจ็ด บุคคลให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป อันนี้อยากได้อะไรหรือเปล่าคะ จึงได้ให้ ตราบใดที่ตัวตนยังไม่หมด การยึดถืออย่างเหนียวแน่น ซึ่งจะขัดเกลาให้หมดคลายลงไปได้ ก็ด้วยการเจริญสติ ประการที่แปด บางคนให้ทานเพื่อประดับปรุงแต่งจิต ซึ่งในอรรถกถามโนรถปุรณีมีข้อความว่า การปรุงแต่งจิตนั้นก็เพื่อเป็นเครื่องประกอบให้จิตใจสะอาด เพื่อสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา เพราะเหตุว่าทานนั้น ทำให้จิตอ่อนโยน ผู้ใดได้ให้ทานแล้ว ผู้นั้นก็มีจิตอ่อนโยนว่าเราได้ให้ทานแล้ว ผู้ใดได้รับทานแล้ว ผู้นั้นก็มีจิตอ่อนโยนว่าทานเราได้รับแล้ว ทำให้มีจิตอ่อนโยนทั้งผู้ให้และผู้รับ สำหรับเรื่องของการที่ทานจะเป็นการปรุงแต่งจิต เพื่อการเจริญความสงบเพื่อสมถภาวนา ก็เป็นเรื่องของจาคานุสติ การที่ท่านได้ให้ทาน ซึ่งเป็นกุศลกรรม แล้วก็เมื่อจิตน้อมระลึกถึงทานที่สละให้ไปแล้ว ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้จิตสงบ จากอกุศล และถ้าท่านน้อมระลึกถึงบ่อยๆ ก็ทำให้จิตสงบเป็นสมาธิ นั่นก็เป็นเรื่องของการปรุงแต่งจิตใจให้สงบ เพื่อการเจริญความสงบของจิตเป็นสมถภาวนา และเพื่อการเจริญวิปัสสนา การยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตน หนาแน่นเหนียวแน่นมาก ถ้าไม่มีการเจริญกุศลทุกประการ ก็ย่อมยากแก่การที่จะให้สติระลึกรู้ลักษณะของนามและรูป แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่เจริญกุศลทุกประการอยู่แล้ว ก็เป็นการขัดเกลาละเว้นอกุศลจิตอกุศลธรรม เป็นปัจจัยให้สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมบ่อยๆเนืองๆ แม้ในขณะที่กำลังให้ก็เจริญสติปัฏฐาน สำหรับเรื่องของการให้ มีหลายลักษณะในพระไตรปิฎก ซึ่งจะขอกล่าวถึงเพียงบางสูตร ในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต ทานวัตถุสูตร มีข้อความว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ทานวัตถุแปดประการนี้ แปดประการเป็นไฉนคือ ประการที่หนึ่ง บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน หนึ่ง บางคนให้ทานเพราะโกรธหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะหลงหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะกลัวหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้มาเคยทำมา เราไม่ควรให้เสียวงตระกูลดั้งเดิมหนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราให้ทานนี้แล้วเมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หนึ่ง บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตใจย่อมเลื่อมใสความเบิกบานใจความดีใจย่อมเกิดตามลำดับหนึ่ง บางคนให้ทานเพื่อประดับปรุงแต่งจิตหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายทานวัตถุแปดประการนี้แล สำหรับในทานวัตถุสูตรนี้ ในอรรถกถามโนรถปุรณีก็ได้อธิบายว่า ประการที่หนึ่งบางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน โดยฐานะที่ว่าเป็นมิตรสหายเป็นหมู่คณะเป็นพวกเป็นพ้อง จึงได้ให้ ไม่ได้มุ่งประโยชน์ของการให้ แต่เป็นเพราะเหตุว่า ชอบพอกัน เป็นมิตรสหายกันก็ให้ประการที่สองบางคนให้ทานเพราะโกรธ เป็นไปได้ไหมคะ ในอรรถกถากล่าวว่าคนโกรธแล้วสิ่งใดมีอยู่ก็รีบจับส่งสิ่งนั้นให้ไปเลย ถ้าเป็นการให้ที่ไม่มีความโกรธก็คงจะให้ด้วยความนอบน้อมด้วยความเคารพ ประการที่สาม บางคนให้เพราะหลง เพราะไม่มีความเข้าใจอย่างถูกต้องไม่รู้ว่าสิ่งที่ให้ไปแล้วนั้นจะเป็นประโยชน์หรือว่าไม่เป็นประโยชน์ ความเข้าใจผิดในพระธรรมวินัยมี แทนที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่พระศาสนาก็อาจจะไปส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจผิดยิ่งขึ้นก็เป็นได้ ประการที่สี่ บางคนให้เพราะกลัว คือกลัวความเสื่อมเสียชื่อเสียงว่าถ้าเป็นผู้ที่ไม่ให้แล้วก็จะเป็นโทษคือไม่เป็นที่เคารพนับถือของบุคคลอื่นหรือว่าจะเป็นที่ตำหนิติเตียนของบุคคลอื่นได้ ประการที่ห้าบางคนให้เพราะนึกว่า ไม่ให้เสียวงตระกูล ก็เลยให้ ประการที่หก บางคนให้เพราะนึกว่าเราให้ทานนี้แล้วเมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มุ่งหมายเพียงเท่านั้นเอง ต้องการผลคือได้รับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่ดีๆ ประการที่เจ็ด บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตใจย่อมเลื่อมใสความเบิกบานใจความดีใจย่อมเกิดตามลำดับหนึ่ง นี่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นตัวตนยังอยากจะให้ตัวตนเนี่ยค่ะสบายใจ บางคนพอเกิดไม่สบายใจกลุ้มใจอะไรขึ้นมาก็ให้ทานเสียเพื่อจะได้ใจจะได้สบายสบายแต่ว่าไม่ได้รู้ลักษณะของนามธรรมของรูปธรรม เพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่า ผู้ที่ประพฤติธรรมะสม่ำเสมอ คือเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม มีศรัทธาเป็นต้นถึงแม้ว่าผู้นั้นจะมีของน้อยก็ให้ได้ ทานของบุคคลอื่นนั้นย่อมไม่เทียมเท่าทานของบุคคลนั้นเพราะเหตุว่าที่ทานจะมีผลน้อยหรือว่ามีผลมากนั้นก็เพราะความบังเกิดขึ้นแห่งทาน ถ้าความบังเกิดขึ้นแห่งทานไม่บริสุทธิ์ ผลของทานก็น้อยแต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่ประพฤติธรรมสม่ำเสมอถึงแม้ว่าท่านจะมีของน้อยที่ท่านให้ได้แต่ความเป็นผู้ประพฤติธรรมสม่ำเสมอก็ทำให้ทานนั้นมีอานิสงส์มากมีผลมาก อย่างท่านที่เจริญสติเป็นปกติ และเวลาที่ให้ทานสติก็ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมของรูปธรรมผลและอานิสงส์ คือดับทุกข์ทั้งปวง ดับภพ ดับชาติ ดับการที่จะยึดถือในขณะที่ให้นั้นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน ก็ดีกว่าการที่จะไปหวังสุคติโลกสวรรค์และผลของทานประการอื่นๆ ขอกล่าวถึง ในอังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต ทานสูตร เพื่อที่จะให้ท่านพิจารณาเรื่องผลและอานิสงส์ของทาน ท่านก็เคยให้ทานมาแล้ว และก็ทานในอดีตที่จะให้ผล จะให้ผลอย่างไร ให้อานิสงส์อย่างไร และเมื่อท่านมีความเข้าใจมากขึ้นในธรรมะที่ควรเจริญ และในการเจริญสติปัฏฐานแล้ว ผลของทานการให้นั้น จะต่างกับในครั้งก่อนยังไง ในทานสูตรมีข้อความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ฝั่งสระโบกขรณี ชื่อคัคครา ใกล้จำปานคร ครั้งนั้นแล อุบาสกชาวเมืองจำปามากด้วยกัน เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ธรรมมีกถาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาค พวกกระผมได้ฟังมานานแล้ว ขอได้โปรดเถิด พวกกระผมพึงได้ฟังธรรมมีกถาของพระผู้มีพระภาค ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายพึงมาในวันอุโบสถ ท่านทั้งหลายพึงได้ฟังธรรมีกถาในสำนักพระผู้มีพระภาคแน่นอน อุบาสกชาวเมืองจำปารับคำท่านพระสารีบุตรแล้ว ลุกจากที่นั่ง อภิวาท กระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ต่อมาถึงวันอุโบสถ อุบาสกชาวเมืองจำปาพากันเข้าไปหาพระสารีบุตร ถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรพร้อมด้วยอุบาสกชาวเมืองจำปา เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานเช่นนั้นนั่นแหลที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้ว มีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก พึงมีหรือหนอแล และทานเช่นนั้นแลที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้ว มีผลมากมีอานิสงส์มาก พึงมีหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระสารีบุตร ทานเช่นนั้นนั่นแหลที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้ว มีผลมากไม่มีอานิสงส์มากพึงมี และทานเช่นนั้นนั่นแหลที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมากมีอานิสงส์มากพึงมี โดยมากพยัญชนะที่ท่านจะได้ยินได้ฟัง คือคำว่าผลกับคำว่าอานิสงส์ ซึ่งทั้งสองคำนี้มีความหมายอย่างเดียวกัน เป็นคำที่ใช้แทนกันได้ในที่ทั่วไป แต่เวลาที่พูดถึงความบริสุทธิ์ของจิตหรือว่าความบริสุทธิ์ของธรรมะ ในพระสูตรนี้ได้แยกความหมายของคำว่าผลกับคำว่าอานิสงส์ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะได้พิจารณาว่าทานที่ท่านได้กระทำแล้ว จะเป็นทานประเภทที่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก หรือว่ามีผลมากและมีอานิสงส์มาก ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้ทานเช่นนั้นแล ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้ทานเช่นนั้นนั่นแลที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมากมีอานิสงส์มาก ท่านพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกผู้เลิศ ในทางปัญญา แต่แม้กระนั้นในเรื่องความลึกซึ้งความละเอียดความวิจิตรของธรรมะท่านพระสารีบุตรก็กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเพื่อที่จะได้ให้ทรงพยากรณ์ไว้เป็นการแน่นอนและก็เป็นการแจ่มแจ้งไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะคิดเอง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูกระสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ยังมีความหวังให้ทาน มีจิตผูกพันในผลให้ทาน มุ่งการสั่งสมให้ทาน ให้ทานด้วยคิดว่าเราตายไปแล้วจักได้เสวยผลทานนี้ เขาให้ทานคือข้าวน้ำผ้า ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักประทีปและเครื่องอุปกรณ์แก่สมณะหรือพราหมณ์ ดูกระสารีบุตร เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้พึงให้ทานเห็นปานนี้หรือ ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระสารีบุตร ในการให้ทานนั้นบุคคลมีความหวังให้ทานมีจิตผูกพันในผลให้ทานมุ่งการสั่งสมให้ทาน ให้ทานด้วยคิดว่าตายไปแล้วจักได้เสวยผลทานนี้เขาผู้นั้นให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราช สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมาคือมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก ดูกระสารีบุตร ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่มีหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพัน ในผลให้ทาน ไม่มุ่งหวังการสั่งสมให้ทาน ไม่คิดว่าตายไปแล้วจักได้เสวยผลทานนี้แล้วให้ทาน แต่ให้ทานด้วยคิดว่าทานเป็นการดี เขาให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก ประทีป และเครื่องอุปกรณ์ แก่สมณะหรือพราหมณ์ ดูกระสารีบุตร เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้พึงให้ทานเห็นปานนี้หรือ ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสต่อไปถึงผลของทานของบุคคล ซึ่งให้ทานโดยไม่หวังผล มีข้อความว่า ดูกระสารีบุตร ในการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าตายไปแล้วจักได้เสวยผลทานนี้ แต่ให้ทานด้วยคิดว่าทานเป็นการดี เขาผู้นั้นให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ชั้นดาวดึงส์